อ่ะครับวันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับผมมาจบสดกับรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นลูกค้าที่ติดตามในช่องทาง ยูทูป ของเรามาเป็นจำนวน สาม ปีแล้วนะครับ วันนี้เขาได้เดินทางกลับมาที่ ประเทศไทยของเรานะครับ กลับมาอยู่บ้านนั่นเอง ก็เมื่อวานนะครับ ลูกค้าได้เข้ามาเลือกรถที่หน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จองไว้อ่ะวันนี้ก็มาชำระเงินนะครับ ผมรับรถเลย เพราะว่าเมื่อวานรถน่าจะล้างไม่ทัน เพราะว่าลูกค้ามาช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วนะ อ่าก็วันนี้ช่วงเช้านะครับผมรถก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มาชำระเงินแล้วก็กำลังเซ็นเอกสารกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเอ่อโทษนะครับวันนี้ที่ลูกค้าได้ มา ซื้อรถกับทางเรานะครับเออคุณลูกค้ารู้จักกับทางเรามาอย่างได้ยังไงครับ
ครับ ติดตามทางช่องทาง ยูทูป ครับ แล้วก็ Facebook ครับ ตอนนี้ติดตาม สาม ปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยทำงานอยู่เมืองนอก
เออโทษนะครับแล้วที่อยู่เมืองนอกนี้อยู่ประเทศอะไรครับ
อาอยู่ประเทศเกาหลีใต้ครับ
แล้ว ที่ยังไงครับผมถึงที่เลือกซื้อรถกับทางเราในวันนี้
คือเราชมการรีวิวใน ยูทูป บ่อยครับ แล้วก็ทาง Facebook ก็เลยตัดสินใจมาครับ เพราะว่ามีรถให้เลือกเยอะ
ครับ แล้ววันนี้มาดูเป็นรถอะไรครับ
เป็น ดีแม็ก Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ครับ
พอมาได้เห็นรถตัวจริงแล้ววันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็ถูกใจครับ <laughs> ถูกใจอย่างที่เราอยากได้ครับ
<laughs> ครับแล้วก็วันนี้คือซื้อเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนยังไงครับ
วันนี้ซื้อเป็นเงินสดครับ
ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ ตามราคารถเลยครับ
แล้วก็พวกค่าแวตไม่มีเลย
ทางร้านจัดการให้เรียบร้อยครับ
แล้วที่คุณลูกค้ากลับมาบ้านเนี่ยคืออยู่จังหวัดอะไรกันครับ
อยู่จังหวัดบึงกาฬครับ
แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยมีอะไรที่ว่าจะฝากถึงท่านถัดไปหรือว่าคนที่กำลังติดตามอยู่ไหมครับ
ครับก็ฝาก ให้เข้ามาดูรถครับ มีรถให้เลือกเยอะมากครับ ข้างใน แล้วก็มีสวยถูกใจแล้วก็มีหลายยี่ห้อเลยครับ
พนักงานแล้วก็เซลล์นี่คือเป็นไงบ้างครับดูแลดีไหมครับ
น่ารักมากค่ะ
ดูแลเราดีมากครับ
น่ารักมาก
ให้การดูแลดีมากครับ ให้การต้อนรับดีมากครับผม
เป็นกันเอง
<laughs> ครับเอ่องั้นก็วันนี้ก็คงรบกวนคุณลูกค้าแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวขออวยพรให้ลูกค้านั้นโชคดีร่ำรวยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
พี่ๆคนไหนอยากซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับผมติดตามพวกเรา KRsmartCar นะครับผมได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันนะครับผมที่นี่รถสดทุกคันครับพี่ครับ